สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของ UNIQLO กันนะคะ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Business Model Canvas ค่ะ ซึ่งเราเห็นภาพ Canvas นี้แชร์มาจากเพจ Facebook เด็กคอมนะคะ ภารกิจเราวันนี้คือจะมาสกัดกลยุทธ์สำคัญสำคัญที่ทำให้แบรนด์นี้เขาแบบครองใจคนทั่วโลกได้เลย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกเลยคือ UNIQLO เนี่ยเขาขายให้ใครกันแน่ ใน Canvas เขาเรียกว่า customer segments อะค่ะ
ครับผม ถ้าดูจากข้อมูลนี่คือโอ้โห ลูกค้าเขากว้างมากจริง ๆ นะครับ มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เด็กนักศึกษา คนทำงาน ครอบครัว คือเรียกว่าเกือบทุกคนเลย
ใช่ค่ะ จุดร่วมของคนกลุ่มนี้คืออะไรคะ
ก็คือคนที่ชอบเสื้อผ้าคุณภาพดี ราคามันเข้าถึงง่าย แล้วก็ดีไซน์ที่แบบเรียบๆหน่อย แต่ก็ดูดีหลากหลาย
อืม น่าสนใจนะคะ ทำยังไงให้จับใจคนเยอะขนาดนี้ได้ โดยที่ยังดูเป็นตัวเองอยู่ โอเค งั้นเรามาแกะต่อกันค่ะ ว่าอะไรคือของดีที่ UNIQLO เขามอบให้ลูกค้า หรือที่เรียกว่า value proposition นะคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือเสื้อผ้าคุณภาพดี อันนี้ชัดเจน ใส่ได้ง่าย ใส่ได้หลายโอกาส แต่ที่เด็ดจริง ๆ ผมว่ามันคือ นวัตกรรมเนื้อผ้านะครับ อย่าง Heattech หรือ Airism
อ๋อ ใช่ใช่ Heattech นี่ช่วยให้อุ่นแต่ผ้าบางเนอะ ส่วน Airism ก็ใส่สบายบ้านเราเลยเย็น
ใช่ครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เรื่องความคุ้มค่าด้วย คือมันไม่ได้แพงเวอร์
ๆ อืม จริงด้วยค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ การผสมผสานระหว่างคุณภาพดี ราคาเข้าถึงง่าย
ครับ
กับนวัตกรรมเนื้อผ้าเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เสื้อผ้าที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันมีความพิเศษขึ้นมา มันตอบโจทย์คนเยอะมากที่ไม่ได้ต้องการแฟชั่นจ๋า แต่ต้องการเสื้อผ้าที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
เข้าใจเลยครับ มันคือ LifeWear ที่เขาพูดถึงนั่นเอง แล้วเพื่อให้สิ่งดีๆ เหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ย UNIQLO เขาต้องทำอะไรบ้างครับ กิจกรรมหลักๆ หรือ Key Activities ของเขาคืออะไร
หลักๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องการออกแบบ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดนะคะ ควบคุมคุณภาพการผลิตนี่สำคัญมาก การตลาด การจัดการร้านค้าทั้งหน้าร้านออนไลน์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ R&D ครับ วิจัยพัฒนาเนื้อผ้าเทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดเวลา
โห ต้องทำเยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ครับ แล้วกิจกรรมพวกนี้มันจะเกิดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทรัพยากรสำคัญหรือ Key Resources ที่แข็งแรงมากๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ตัวแบรนด์ UNIQLO เองนี่แหละครับ ที่คนเชื่อถือ แล้วเทคโนโลยีเนื้อผ้าที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเขาเลย อันเนี้ยมาจากการลงทุน R&D เยอะมาก แล้วก็เครือข่ายร้านค้าที่แบบทั่วโลกจริง ๆ นะครับ ทีมงานเก่ง ๆ อีก
อือหือ ฟังดูใช้เงินเยอะนะคะ
แน่นอนครับ มันก็สะท้อนไปที่โครงสร้างต้นทุนหรือ cost structure เขา หลักๆ ก็คือต้นทุนการผลิต การตลาด การบริหารร้านค้า แต่เขาเก่งมากที่บริหารจัดการจนยังขายราคาเข้าถึงง่ายได้
เน้นผลิตเยอะๆ เพื่อให้ต้นทุนต่อชิ้นถูกลงหรือ economy of scale ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะเนี่ย สรุปภาพรวมก็คือ UNIQLO สร้างความสำเร็จจากการเอาคุณค่าที่ชัดเจนมากๆ คือคุณภาพ ดีไซน์ นวัตกรรม ราคาพวกนี้ มารวมกับการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพสุดๆ ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ออกแบบ วิจัย ผลิต
ไปจนถึงช่องทางการขายหรือ channels ที่มีเยอะมาก ทั้งหน้าร้านเว็บ แอป โซเชียล
ครับ เข้าถึงลูกค้าทุกจุดจริง ๆ บวกกับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วย หรือ customer relationships ผ่านพวกโปรโมชั่น ระบบสมาชิกอะไรพวกเนี้ยให้ลูกค้ารู้สึกผูกพัน
อืม แล้วอะไรคือตัวเชื่อมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันคะ
ผมว่ามันคือความสามารถในการบริหารจัดการที่สุดยอดของเขาเลยครับ ตั้งแต่การเลือกพันธมิตรทางธุรกิจหรือ Key Partnerships ที่ดี อย่างโรงงานผลิตที่ไว้ใจได้ บริษัทขนส่งที่เก่ง
เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่น สินค้าถึงมือลูกค้าตามมาตรฐาน
ๆ ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างรายได้หรือ revenue streams ซึ่งก็มาจากการขายนั่นแหละ ทุกส่วนในโมเดลนี้มันต้องทำงานประสานกันเป๊ะๆเหมือนเครื่องจักรเลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะกว่าจะเป็น UNIQLO ทุกวันนี้ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงค่ะ คือในขณะที่ UNIQLO เขาเด่นเรื่องดีไซน์เรียบๆ กับเทคโนโลยีเนื้อผ้าที่ใช้ได้จริงเนี่ย คิดว่าอะไรคือนวัตกรรมชิ้นต่อไปที่แบรนด์นี้อาจจะต้องมี เพื่อให้ยังเป็นผู้นำต่อไปได้ในโลกแฟชั่นที่มันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินค่ะตอนนี้